มื้อนี้มื้อนี้ขุดอยู่นี้มื้อหน้าก็ไปบ่อนไม้เนาะจ้องโอ้
Lao เขากิน
แล้วแล้วเวียอะไรจึงกินเนาะแล้วเวียอะไรจึงกิน
มันยิ่งจะ
ขุดแล้วก็
ผู้ชายเป็นลัก
ผู้ชายเป็นผู้ลากเนาะโอ้ สบายดี ขุดบ่อนเฮือนบ่ อ่าโธ่ มีแต่มีแต่ผู้เฒ่าเนาะขุดช่วยกันน่ะ อ่า สามัคคีกัน อ่านี่แหละพี่น้อง อ่าชาวบ้านเขาจะช่วยกันขุดบ่อนห้อบอนเฮือนบ่อน ปลูกห้อยองเฮือนบ่อนเฮ็ดบ่อนสร้างเนาะ อันนี้คือบ้านสปิเมืองไชยสถานแขวงไชยบุรี อ่า ปลูกตึมหลังหนึ่งบ่อยู่นี่น่ะ โอ้อันนั้นเป็นเฮือนหลังใหญ่แล้วเนาะนี่มาปลูกตึมนี้หลังหนึ่ง โอ้มีความสามัคคีกันพี่น้อง จะมีแต่แม่หญิงเป็นผู้ขุด ขุด อ่าผู้ชายก็จะช่วย ช่วยในการอ่าปลูก บ่อน ปลูกเฮือน ผู้หญิงนี่จะช่วยกันขุดดิน สิปลูกมื้อนี้เลยบ่อันนี้บ่อนนี้น่ะ เฮ็ดมื้อนี้เลยบ่ โอ้
บ่ค่ะ
เฮ็ดเฮือนเฮ็ดก่อบ่
ปลูกปีหน้า
ปีหน้าปีหน้าเลยจึงปลูกเนาะเฮ็ดบ่อนเพียงไว้เนาะ โอ้เฮ็ดเฮ็ดบ่อนเดินไว้ แม่นเฮือนผู้ใด แม่น แม่นเฮือนสิบแปด อืมผู้ใดผู้ใด อืมเอาแห้งกันบ่นี่นี่เอาแห้งกันเนาะ ฮะ เอาแห้งกันบ่ขุดช่วยกันบ่เอาแห้งกันบ่ อืมช่วยกัน อืมมื้อนี้มื้อนี้ขุดอยู่นี้มื้อหน้าก็ไปบ่อนไม้เนาะจ้องโอ้ ชาวบ้านเขาจะมีความ อ่าสามัคคีเนาะ เอ่อหลังจากที่ สำเร็จ แล้วให้แล้วส่วนเราจะมา อ่าปลูกหอยองเฮือน แต่ละบ้านก็จะเฮ็ดเป็นแบบนี้ ผู้ชายก็จะก่อก่อแล้วก็เฮ็ดหลังคาตามหลังคา บ่ได้กินเหล้าบ่ฮะ ฮะเอาพูดนำบ่
Lao เขากิน
แล้วแล้วเวียอะไรจึงกินเนาะ แล้วเวียอะไรจึงกินโอ้ ผู้ชายก็จะลากแบบนี้เนาะพี่น้อง
Bill mai to, to sedang senang nonton men pe chip lo e chip am ga e. Ờ nghe. Ừ, nó anh sao được luôn.
ชาวบ้านเขาอยู่เขตนี้จะบ่ได้ อ่าจ้างบ่ได้จ้างหรือว่าบ่ได้ อ่าใช้รถใหญ่มาปรับโดยจะอาศัยแรงคนเป็นผู้ขุด ผู้สาว จะช่วยกันแบบนี้ผู้ชายก็จะเป็นผู้ ลากขี้ดิน ลากกองดิน เดี๋ยวบ่สักทีไปไปโยไปดึงซอยเข้าเนาะซอยซอยชาวบ้านเขา มานี่มานี่จะมานี่นั่น จับกองให้เลย จับกองให้ จับกองนี่เอาให้เอ้ย
Mà con sẽ ăn con đi.
เดี๋ยว เดี๋ยวกี่ซอยนี่นะ
Isa saya ni. Ni kan keng di.ภาพเหรออะไร
ขุดมือเดียวกันแล้วเนาะนี่เนาะหลายคนน่ะ
งับงับงับเก็บนี่
โอเควันนี้ อ่า ขอบใจ ขอบใจขอบใจ อีกกันเนาะ
เออ
บ่จ้อง
ช่วยกัน
อืม โดยโดยโดย แต่ละครอบครัวก็จะมาช่วยกัน อ่าหลายคน หลายเหตุก็แล้วไว้
แห่งอันสามัคคีกัน
สามัคคีกันเนาะ
เออ
โดยโดย
ช่วยกัน
ช่วยกัน
อันแห่งสามัคคีกัน
โดย เฮ็ดอยู่นี่หลังหนึ่งเนาะเฮ็ดอยู่หลังหนึ่ง
เออแม่นแหละ
โอ้ ขึ้นนั่นมาแล้วบอกได้เด้อ
เออ
แม่หญิงก็จะเป็นผู้ขุดขุดแล้วก็ผู้ชายเป็นผู้ดึง ผู้ลากไป ไปถมบ่อนที่มันต่ำกว่า บ่ได้ไปไปเฮ็ดเวียกอยู่ฝั่งนั้นแล้วบ่
ฟักได้
ฝากฝากทางนั้น ฝากทางไทย
บ่ว่างแหละเดี๋ยวนี้นะ
ไข่ บ่ว่าง
บ่ว่าง
อืม
บ่ว่างบ่ได้ไปเนาะ
เออเวียกหลาย
กลับมาเฮ็ด เฮ็ดเรือนเนาะ
อืมเฮ็ดเหือนเฮ็ด
กลับมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดฟันไร่บ่
เออฟันให้
ฟันไร่
เออขุดมันเด้
ขุดมันโอ
เออ้
ได้ราคาดีบ่อยู่พี่
จักบ่ทันเอานะ
บ่ทันเอา
อืม
ปลูกหลายบ่
หลายบางครอบครัวก็ได้มุง สองร้อยปลายเป่าอันแห้งนะ
โอ้สองร้อยเป่าเป่าแห้ง
เอออันแห้งแล้วตาก
โอ้ได้หลายได้หลายเนาะ
อืม
อืม แม่ย่าแม่ยิงก็จะเป็นผู้ขุด
มันยิ่งจะเป็นคุดผู้ชายเป็นลัก
ขุดแล้วก็ ผู้ชายเป็นผู้ลากเนาะโอ้
เหรอ
<laughs> เดี๋ยวบ่ได้เข้ากอง
มาเต็ม
สามัคคีกันดีเนาะจ้องเนาะ
สามัคคีกันหมด
สามัคคีกันหมดเลย
อืม
อืม
เฮ็ดผู้เดียวบ่แพ้ละ
เฮ็ดผู้เดียวบ่ร้อนเนาะเฮ็ดผู้เดียวบ่แพ้
เฮ็ดมันหลายคน
โดยโดยโดยหลายคนช่วยกัน
ซอยกันซุมื้อน่ะ
หลาย โดยโดยช่วยกันอ่าแต่ละหลังก็บ่ช่วยกันเนาะ
อืมเท่าไรก็
โอ้อ่า
อืมอันนี้มันขุดมือวานแหละอืม
อ่าผู้หญิงอยู่เขตนี้นี่ เอาขุดเมื่อวานนี้
อืม
อืม
ผู้หญิงผู้ชายลากได้หมดแหละ
อ่าสังเกตเบิ่งอ่าคนชนเผ่าหรือว่าชนเผ่าไพร่เนาะจะมีความสามัคคีช่วยเหลือฮักแพงกัน
อืม ฮักแพงกัน
เฮ็ดหยังก็ช่วยเหลือกัน
โดย
อ่าเฮ็ดบ่อนหอบ่อนเรือนนี่ก็จะช่วยกัน
อืม
เนาะ
ช่วยกันหมด
โดยโดยโดย
นี่นี่เธอรักสิ่งเออก็ชอบไป
ไอ้เป็นไตไอ้เป็นไต
เรามีกระสอบอันนั้นมาเที่ยวตรงนี้เสื้อสีหล่อ เลขอ่ะ กระสอบอาคิบโรไซ
จริงอันนี้เฉียบเจียบ
อาคิบโรไซนั่นโรงรถนี่
เออ
แต่ว่า
ไปลากอันนี้ด้วยอันนั้น ปะครูกันดิ
นี่จะอะไรเนี่ยนี่สังงานเนี่ย
แล้วเราได้เฮ็ดฮีตบ่ได้เฮ็ดฮีตฮีตของบ่
อันนี้บ่เฮ็ดเลย
บ่เฮ็ดเทื่อ
คันมากอันนี้เฮ็ดเฮ็ดได้
อืม เออมางแล้วจึงเฮ็ด
อืม
โอ้โดยโดยอันยามใดอันอยู่บ้านนี้เพิ่นเฮ็ดฮีตเฮ็ดของนะยามใด
ยามนี้แหละ
ยามนี้
บุญดอกแดง
บุญดอกแดงโอ้อ่ายามมันอันนั้นได้ซักเข้าให้นี่ได้เฮ็ดฮีตบ่ได้เฮ็ด
บ่บ่แม่น
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดฮีตบ่ยามเฮ็ดให้อ่าซักเข้าให้ล่ะเฮ็ดฮีตสินะ
เฮ็ด เฮ็ดฮีต
เฮ็ดบ่
เฮ็ดเลย
โอ้โดยโดยโดย
เฮ็ดธรรมดา
บอกได้เด้อบอกได้
อืม
เฮ็ดฮีตเฮ็ดของเฮ็ดแบบใดเด้อแม่จ้องเด้อคุณน้ามายามมาเด้อขอบใจหลายๆเด้อหมดทุกคนเด้อเดี๋ยวสิไปเลาะเที่ยวลิ้นบ้านภายในบ้านก่อนฮะ
เราพากินข้าวกันไป
ได้แล้วได้แล้วไปเลาะในบ้านก่อนเด้อขอบใจเด้อจ้องเด้อ
เออ
ไปเฮาก็ ไป นั่นก็แม่น อ่าความสามัคคีของชาวบ้านสะปิ ที่ อ่าอยู่ภายในบ้านนี้จะช่วยเหลือกันเบิ่งแยงกัน หมดทุกหลังทุกครอบครัวจะ เฮ็ดแบบนั้น อ่าครอบครัวนี้เฮ็ดก็จะมาช่วยเนาะครอบครัว อ่าอื่นเฮ็ดก็จะไปช่วยครอบครัวอื่น เป็นเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งหมดเลย